สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวในวันนี้ที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนี้นะครับ นับว่าเป็นประสบการณ์ของนางพยาบาลที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนครับเพราะเนื่องจากว่าเรื่องราวความสยองขวัญนี้ครับมันเกิดขึ้นในห้องการรักษาตัวในช่วงโควิด เรื่องนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ถูกเล่านะครับจากประสบการณ์ของนางพยาบาลจริงๆคนหนึ่ง ที่เธอเองเนี่ยเป็นนางพยาบาลที่คอยดูแลผู้ป่วยโควิดอยู่ในห้องห้องหนึ่ง และปรากฏว่าเธอเองครับติดโควิดเองแล้วต้องเข้าไปรักษาตัวอยู่ในห้องห้องนั้นรวมกับคนไข้คนอื่นๆ จนกระทั่งเรื่องราวสยองขวัญเนี่ย ได้เกิดขึ้นกับเธอ ในช่วงที่โควิดเนี่ยระบาดแรกๆเลย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆ เพราะว่าเรื่องราวในวันนี้ครับได้ถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่เธอเองเนี่ยเป็นนางพยาบาล ผมขอใช้นามสมมติว่าคุณเมย์นะครับ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังในต่อไปนี้เนี่ย มีอยู่สองประสบการณ์ครับที่เกิดขึ้นกับเธอในช่วงโควิด เรื่องแรกนี้ครับมันเกิดขึ้นตอนที่เธอเองเนี่ยได้ทำงานปกติขึ้นเวรปกตินี่แหละครับ แล้วแผนกที่เธอทำงานเนี่ยเป็นแผนก ไอ ซี ยู แล้วก็จะมีการรับเคสผู้ป่วยโควิดด้วย ตอนนั้นที่รับเคสนี่แหละครับเธอเองเนี่ยก็ติดโควิดแล้วก็ได้มีการพักรักษาตัวรวมกับคนไข้คนอื่น แต่ในการรักษาตัวของเธอเนี่ยเหมือนกับการทำงานไปในตัวครับเพราะเวลาน้ำเกลือหมดยาหมดเธอเองเนี่ยต้องเป็นคนเอาไปให้คนไข้ ทำงานแทนนางพยาบาลคนอื่นๆครับที่อยู่ข้างนอกเพราะเนื่องจากว่าคนอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดจะเข้ามาต้องมีการสวมชุด พี พี อี อะไรต่างๆมันจะยุ่งยากแต่ด้วยความที่ว่าเธอเองเนี่ยทำงานอยู่ในแผนกนี้อยู่แล้วและบวกกับว่าเธอเองเนี่ยต้องมาพักรักษาตัวอยู่ในแผนกนี้พอดีก็ถือโอกาสนี้แหละครับในการทำงานไปด้วยแล้วก็พักรักษาตัวเองไปด้วยเลยแต่ว่าอาการของเธอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร เพราะเนื่องจากว่าเชื้อเนี่ยลงปอดทั้งสองข้าง ออกซิเจนในร่างกายเนี่ยต่ำมาก จำได้ดีเลยว่าคืนแรกเนี่ยที่นอนเตียงคนไข้ รู้สึกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แอดมิดและรู้สึกไม่สบายตัวเลย ตอนที่เธอเนี่ยล้มตัวลงนอน คนข้างๆเตียงเนี่ย ก็พูดประมาณว่า ดีใจจังเลยมีเพื่อนใหม่มานอนด้วยแล้ว เมื่อคืนเนี่ยเตียงที่พี่พยาบาลนอนเพิ่งตายไปเอง เธอเนี่ยไม่ได้ตกใจหรือว่ากลัวหรอกนะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนที่เธอทำงานอยู่ที่แผนกนี้เนี่ย เธอเห็นเป็นปกติครับเห็นศพแทบจะทุกวันอยู่แล้วคนที่ป่วยเป็นโควิดในห้องนี้ส่วนมากเนี่ยจะเชื้อลงปอดทุกคนในห้องที่เธอพักรักษาตัวอยู่นี้ มีทั้งหมดอยู่แปดเตียงครับ ห้องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเตียงว่างอยู่สามเตียงคนไข้ในห้องอยู่ห้าคน สมมุติว่าเธอเนี่ยนอนตรงเตียงตรงกลางนะครับเตียงทางซ้ายของเธอเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยโควิดที่อาการหนักเหมือนกันผู้ป่วยที่นอนทางซ้ายเนี่ยเหมือนกับว่าจะเชื้อลงปอดหนักครับออกซิเจนในร่างกายเนี่ยต่ำแล้วก็ได้มีการย้ายตัวด่วนครับขึ้นไปยังแผนก ไอ ซี ยู เพราะเนื่องจากว่าอาการเนี่ยค่อนข้างที่จะวิกฤตแล้วส่วนคนที่อยู่เตียงทางขวามือเธอครับคนที่บอกกับเธอว่า ดีใจจังที่มีคนมานอนอยู่เตียงข้างๆแล้วเตียงที่แล้วเพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ย คนนี้เนี่ยเช้ามาครับเขาก็อาการหนักเช่นเดียวกันเชื้อลงปอดหนักทั้งคู่คนนี้ครับที่อยู่เตียงทางขวาเนี่ยที่บอกว่าเป็นเพื่อนใหม่มานอนเลยเนี่ยครับ ก็ได้เข้าไปอยู่แผนก ไอ ซี ยู เช่นเดียวกัน สรุปแล้วครับในห้องตอนนี้เนี่ยจากที่เหลือห้าตอนนี้เหลือเพียงแค่สามคนแล้วล่ะครับที่พักรักษาตัวอยู่ในแผนกนี้ ในค่ำคืนของวันนั้นครับช่วงเวลาดึกเธอจำได้ดีว่าเธอเนี่ยนอนหลับไป ปรากฏว่า เธอได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงคล้ายๆกับว่าเตียงของผู้ป่วยเนี่ยมันจะมีราวกั้นใช่ไหมครับเสียงนี้เนี่ยเหมือนกับเอามือเนี่ยจับดังราวกั้นทั้งสองข้าง แล้วก็เขย่าเตียงดังกึ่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 ง เธอเนี่ยตื่นตกใจเพราะว่าเสียงเสียงนี้นี่แหละครับแล้วเธอก็ได้หันไปตามที่มาของเสียง แล้วปรากฏว่าภาพที่เธอได้เห็นนี้ก็คือ มีคนไข้ครับที่นอนถัดออกไปอีกเนี่ย คนไข้คนนี้เหมือนกับจะชักครับนอนตาแข็งตาค้างอยู่แล้วคนไข้เนี่ยก็ตัวชัก เพิ่งรู้ที่หลังครับว่าคนไข้คนนี้เนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบปกติแล้วเนี่ยคนไข้คนนี้เนี่ยจะมียาที่พ่นเนี่ยวางไว้ข้างตัวเสมอแต่เหมือนกับว่ายานี้ครับไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหรือว่ามันหล่นอยู่ข้างเตียงหรือเปล่าทำให้คนไข้คนนี้ครับไม่สามารถที่จะใช้ยาพ่นเนี่ยได้ทันเวลาเขาเนี่ยนอนชักตาค้างอยู่อย่างนั้นเธอเนี่ยรีบตื่นมาแล้วโทรไปบอกพยาบาลข้างนอกครับว่าคนไข้อาการหนักชักตาค้างให้เอายามาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเธอฉีดให้เองก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ชุด พี พี อี เนี่ยเข้ามาดูคนไข้ แต่เหมือนกับว่ากว่ายาจะมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาระยะหนึ่งครับทำให้คนไข้คนนี้เนี่ยขาดออกซิเจนไปนานเธอเนี่ยก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วก็จับชีพจรดูแต่เหมือนกับว่าชีพจรของผู้ป่วยคนนี้ครับ จะค่อยๆแผ่วลงแผ่วลงพวกพยาบาลข้างนอกครับสวมชุด พี พี อี เสร็จเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเธอปั๊มหัวใจต่อ ปั๊มหัวใจได้ประมาณเกือบจะสามสิบนาทีแต่ชีพจรเนี่ยไม่ขึ้นเลยครับสุดท้ายคนไข้คนนี้เนี่ยเสียชีวิต ทำให้แผนกที่รักษาตัวอยู่ตอนนี้เนี่ย เหลือเธอกับคนไข้อีกคนหนึ่งเนี่ยรวมกันแล้วแค่สองคนเท่านั้นเอง เธอเนี่ยมองหน้ากับคนไข้คนหนึ่งครับที่เหลืออยู่แล้วก็พยายามให้กำลังใจเขาไปครับบอกว่าสู้ๆนะพี่เข้มแข็งต่อ ในระหว่างที่เธอพักรักษาตัวอยู่นี้ มันก็มีคนไข้คนอื่นๆครับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาเข้ามาพักรักษาตัวอยู่เรื่อยครับบางคนอาการหนักเนี่ยก็ขึ้นไป ไอ ซี ยู เธอบอกว่าเธออยู่ที่นี่มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการจะหนักเกือบจะทุกคนเลยคือบางคนเนี่ยเข้ามาไม่ถึงวันก็ต้องขึ้นไปอยู่แผนก ไอ ซี ยู แต่ส่วนใหญ่ครับ คนที่เข้ามา แล้วได้ไปขึ้นอยู่แผนก ไอ ซี ยู เนี่ย ไม่เคยมีใครที่กลับลงมาอยู่ห้องนี้อีกเลยครับเธอบอกว่าตลอดการพักรักษาตัว สิบสี่ วันที่ผ่านมา คนไข้ที่เข้ามาแอดมิดในห้องนี้เนี่ย รวมๆแล้วเสียชีวิตหรือตายจากโควิดเนี่ยประมาณ สิบสาม เคสเห็นจะได้คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข้ามาแล้วขึ้นไป ซี ยู เนี่ยไม่มีใครได้กลับมาสักคนจนเธอครับ พักรักษาตัวอยู่ครบ สิบสี่ วัน ก็กลับมาทำงานตามปกติ ซึ่งพี่พยาบาลคนอื่นครับก็ได้ถามกับเธอว่านี่นี่เมเมขอถามหน่อยดิ ชื่อคนไข้คนนี้เนี่ยได้อยู่ห้องเดียวกับเมเปล่า เธอเองก็ดูชื่อครับแล้วก็บอกว่าอ๋อคนไข้เคสนี้อ่ะขึ้นมาแต่ว่าไป ไอ ซี ยู ก็คือตายหมด มีเธอคนเดียวนี่แหละครับที่รอดแล้วได้กลับมาทำงานตามปกติ จำได้ดีเลยว่าหลังจากที่เธอเนี่ยหายปกติแล้ว เธอก็มาทำงานครับแล้วก็มาได้ขึ้นเวรดึก ตอนนั้นเนี่ยหมอได้สั่งให้ไปเจาะเลือด พอเจาะเสร็จครับก็เรียกน้องพยาบาลผู้ช่วยเนี่ยมารับทุบเลือดไปส่งที่แลบ น้องเนี่ยก็ไปส่งแล้วก็กลับมานั่งข้างๆกับเธอ น้องถามว่าพี่คะ วันนี้เนี่ย มีพี่พยาบาลขึ้นเวรกี่คน เธอก็เลยตอบไปว่าห้าคน แล้วน้องคนนี้ก็ถามครับว่า แล้วเมื่อกี้พี่เจาะเลือดพี่เจาะกับใคร เพราะว่าหนูเห็นเหมือนกับว่ามีพยาบาลอีกคนนึงช่วยพี่เจาะเลือดอยู่ เธอก็เลยบอกว่าไม่มีนะน้อง พี่เจาะอยู่คนเดียวนะอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่กันไปตามปกติ น้องมันก็บอกว่าหนูเห็นสองคนจริงนะพี่หนูเห็นพี่อ่ะแล้วก็พยาบาลอีกคนนึงอ่ะที่ยืนอยู่ข้างหลังพี่ เธอเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่แล้วน้องสงสัยตาฝาดหรือเปล่าเพราะว่าในค่ำคืนนั้นครับมีเพียงเธอแค่คนเดียวที่เข้าไปเจาะเลือดผู้ป่วย หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพราะว่าเริ่มมีคนเห็นว่าตอนที่เธอเดินมาจากโรงจอดรถเนี่ย มีอีกคนเดินตามเธอมาคิดว่ามาสองคนตลอดคือเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยมักจะมีคนทักครับ ว่าเธอเนี่ยมากับใคร คิดว่ามาสองคนแต่ก็ต้องปฏิเสธทุกคนไปอย่างนั้นครับเพราะเนื่องจากว่าเธอเนี่ยเดินมาเพียงแค่คนเดียว ในค่ำคืนนั้นเนี่ยเธอก็ลงเวรไปตามปกติ ในกลางดึกเนี่ยปรากฏว่าเธอไปนอนพัก แล้วเธอฝัน เธอฝันว่ามีคนไข้เนี่ยที่ขึ้นไปอยู่ ไอ ซี ยู มาเรียกชื่อเธอ แล้วบอกว่าขอกินน้ำหน่อยขอกินน้ำหน่อย เธอบอกว่ากินไม่ได้ มีสายให้อาหารอยู่ถ้ากินไปเนี่ยสำลักจะทำยังไง แต่เหมือนกับว่าคนนี้ครับจะตอบกลับมาประมาณว่า ไม่เป็นไรหรอกถอดสายอาหารให้แล้วขอกินน้ำหน่อย เธอก็ตอบว่ากินไม่ได้นะป้า ถ้ากินเนี่ยสำลักตายขึ้นมาจะทำอย่างไร หลังจากนั้นครับเหมือนกับว่าคนที่มาขอกินน้ำจากเธอเนี่ย ร้องห่มร้องไห้น้ำตาที่ไหลออกมาเนี่ยมันเป็นเลือด แล้วก็พูดว่าพยาบาลใจร้ายพยาบาลใจร้ายที่ทุกคนต้องตายก็เพราะพยาบาลไม่ให้กินน้ำนี่แหละ ทุกคนทรมาน ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ตอบไปว่าที่เธอต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการรักษาไม่ใช่การทรมาน หลังจากนั้นเนี่ยคนที่มาขอน้ำเธอเนี่ยก็พุ่งตัวมาหาเธอแล้วก็บอกกับเธอว่าช่วยป้าหน่อยช่วยป้าหน่อยป้าหิวน้ำป้าหิวน้ำ แล้วป้าคนนี้ครับก็ลุกขึ้นมาจากบนเตียงแล้วก็มาจับแขนเธอเธอเนี่ยก็ร้องโหวกเวกโวยวายเสียงดังลั่นแล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอเธอตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอก็ตกใจเลยนะครับเพราะว่าความฝันนี้เนี่ยมันเหมือนจริงมากๆภาพบรรยากาศอะไรต่างๆในความฝันเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่เธอนั้นได้ทำงานอยู่ในห้องเลยแหละครับภาพเนี่ยเป๊ะมากไม่ว่าจะเตียงผู้ป่วยคนป่วยอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่าเธอเนี่ยได้ทำงานอยู่จริงๆราวกับฝันนี้ไม่ใช่ความฝันอย่างไรอย่างนั้น หลังจากที่เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมานี่แหละครับเธอก็เดินกลับมาที่แผนกเพื่อที่จะทำงานต่อ ปรากฏว่าเธอไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นรุ่นพี่นี่แหละที่ทำงานด้วยกัน รุ่นพี่คนนี้เนี่ยก็ได้ทักกับเธอครับว่าอ้าวปกติดีแล้วหรอมาขึ้นเวรดึกได้แล้วเหรอเนี่ยหายป่วยแล้วใช่ไหมดีแล้วที่ได้กลับมาทำงานสักที เธอเองก็ตอบพี่คนนี้ไปครับว่าหายดีแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยแข็งแรงแล้วเธอเองเนี่ยก็เข้าลิฟต์ไปกับพี่เขาหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็กดที่ชั้นหกครับเป็นชั้นที่เธอกับพี่แถวเนี่ยทำงานในที่เดียวกัน ลิฟต์เนี่ยก็ค่อยๆปิดครับแล้วก็ขึ้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสอง จนกระทั่งลิฟต์เนี่ยมาหยุดที่ชั้นสามครับ ประตูลิฟต์เนี่ยค่อยๆเปิดออก ภาพบรรยากาศข้างนอกคือแผนกตรงนี้เนี่ยเขาปิดไฟมืดครับ อยู่ดีๆพี่คนที่ยืนข้างๆกันนี้ครับ เธอเนี่ยหันไปเห็นพอดีว่าพี่แกเนี่ย ยิ้มแล้วก็พยักหน้าครับเหมือนกับจะทักทายใครสักคน แล้วพี่แกครับก็ค่อยๆขยับขยับจากเดิมทีที่ยืนอยู่ข้างๆเธอครับยืนคู่กันอย่างนี้เนี่ยอยู่ดีๆพี่แกก็ขยับห่างออกไปอีกฝั่งหนึ่งไปยืนติดกับผนังของลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งปล่อยให้เธอเนี่ยยืนอยู่นั้นเพียงแค่คนเดียว แล้วพี่แกก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าครับตอนนั้นเนี่ยเธอก็งงเหมือนกันเธอก็ยิ้มตอบกลับไปแล้วพยักหน้าให้พี่คนนั้นไป แล้วเธอก็รีบกดปิดประตูลิฟต์เพราะว่าภาพบรรยากาศข้างนอกเนี่ยมันน่ากลัว พอลิฟต์ปิดครับ ลิฟต์ก็ค่อยๆขึ้นไปชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก พอประตูลิฟต์เปิดที่ชั้นหก พี่คนนี้ก็เดินนำไปออกไปก่อนเลยครับส่วนเธอเองเนี่ยก็เดินตามไปแล้วก็แยกทางกันครับเพราะว่าพี่คนนี้เนี่ยไปอีกแผนกหนึ่งส่วนเธอไปอีกแผนกหนึ่ง หลังจากนั้นครับเธอก็ทำงานตามปกติอะไรไป จนกระทั่งงานของเธอเสร็จนี่แหละครับก็ได้เห็นว่าพี่เนี่ยเขานั่งพักผ่อนอยู่ในห้องก็เลยเดินเข้าไปคุยเล่นกับแกหน่อยชวนแกคุยนู่นคุยนี่ไปครับคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อย จนกระทั่งพี่เขาครับเปิดประเด็นขึ้นมาครับว่า เม ไม่คิดจะแนะนำตัวเพื่อนใหม่พี่รู้จักเลยเหรอ ตอนนั้นเธอก็งงครับ แล้วก็ถามครับว่า เพื่อนใหม่อะไรคะนะครับพี่ พี่แกก็พูดว่า ก็เพื่อนใหม่เราอะคนที่เข้ามาชั้นสามอะที่เมื่อกี้อะที่เข้าลิฟต์พร้อมกันกับเราอะที่ประตูลิฟต์ชั้นสามเปิดอะ เธอก็งงครับแล้วก็ถามพี่เขาว่า ใครนะที่เข้ามาชั้นสาม ตอนนั้นเนี่ยเธอจำได้ว่าตอนที่ลิฟต์เปิดชั้นสามครับ ไม่มีใครเข้ามาสักคน มีเพียงแต่พี่เขานั่นแหละครับที่มีท่าทีที่แปลกไป เธอก็เลยถามพี่เขาว่า ชั้นสามอะไรนะครับพี่ พี่ก็เริ่มเล่าให้ฟังเขาว่าแหนทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไร ก็คนนั้นน่ะคนที่เข้าลิฟต์มาไงเพื่อนเราอะพี่จำได้นะพี่เห็นว่าคนนี้เนี่ยเคยลงมาจากรถพร้อมกับเราไง เธอเองเนี่ยงงหนักกว่าเดิมอีกครับพี่หนูมาคนเดียวหนูไม่ได้มามากับใครเลย พี่คนนี้ก็ยืนยันครับ พี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับเคยลงมาจากรถพร้อมกับเธอเธอก็ถามว่าพี่ตาฝาดหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยเธอยืนยันครับว่าเธอเนี่ยมาคนเดียวแต่พี่เขาก็บอกว่าพี่เขาเห็นจริงๆ ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าพี่ครับเลิกคุยกันเลยแยกย้ายแยกย้ายกันไปทำงาน หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ใส่น้ำเกลือไปให้คนไข้ต่อแล้วก็บอกกับพี่เขาว่าถ้าพี่เห็นอะไรแปลกๆอีกเนี่ยพี่ไม่ต้องบอกหนูแล้วนะคะหนูกลัว ประกอบกับว่าช่วงนั้นครับคือคนทักหลายคนมากว่ามีคนเนี่ยตามเธอมาบางคนเนี่ยก็เห็นเป็นผู้หญิงบางคนเนี่ยเห็นเป็นผู้ชายบางคนเห็นเป็นลักษณะคือเป็นคนแก่ๆเธอเองเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับว่าสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยเป็นใครกันอย่างพี่คนล่าสุดที่คุยกับเธอเนี่ยเห็นว่าเหมือนกับมีนางพยาบาลคนหนึ่งมาทำงานพร้อมกับเธอ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยคือจะเห็นต่างกันไปเยอะพอสมควรครับเธอเองเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตามเธอมาเนี่ย ทำไมมันถึงต้องตามเธอ คือบางคนเนี่ยเห็นเป็นเงาเดินตามบ้างอะไรบ้างแล้วเธอเนี่ยก็เริ่มกลัวครับเธอตัดสินใจว่าวันหยุดเนี่ยไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งที่แบบที่เธอคิดว่ามาตามเธอเนี่ยจนพักหลังๆมาครับก็เริ่มถามคนอื่นนะครับที่ว่าเขาเห็นเขาเห็นเนี่ย เริ่มถามเขาว่ายังเห็นอยู่ไหมว่ามีใครตามมาแต่ทุกคนครับก็เริ่มบอกว่าไม่แล้วนะไม่เห็นแล้วนะ หลังจากนั้นในเรื่องที่ว่ามีคนตามอะไรของเธอเนี่ย มันก็ค่อยๆเบาลงเบาลงจนเธอเนี่ยไม่เจอเรื่องอะไรแปลกๆแล้วพอจบจากเรื่องที่ว่าวิญญาณตามอะไรของเธอนี่แหละครับจบไปเธอคิดว่าในชีวิตนี้คงจะไม่ได้มีการเจอผีเจออะไรอีกแล้วแต่ปรากฏว่ามีเรื่องหนึ่งครับต่อจากนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะน่าเศร้าพอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่าคุณเมย์เองเนี่ยเธอสูญเสียเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนางพยาบาลด้วยกันจากโควิดนี่แหละครับเธอบอกว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยสนิทกันมากเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลเลยเพื่อนคนนี้เนี่ยป่วยเป็นโควิดแต่อาการเนี่ยไม่รุนแรงมากครับตอนนั้นเนี่ยเพื่อนรักษาอยู่อีกวอร์ดหนึ่งเป็นวอร์ดปกติทั่วๆไปเพราะว่าเพื่อนเนี่ยสามารถลุกไปเข้าห้องน้ำเองได้ ส่วนใหญ่แล้วครับผู้ป่วยถ้าไม่หนักหนาอะไรมากหรือไม่ได้ป่วยหนักเนี่ยเขาจะไปรักษาอยู่แผนกแบบเป็นวอร์ดปกติทั่วๆไปแต่แผนกที่เธอไปรักษาตัวเองเนี่ยตอนที่คุณเมย์ป่วยเนี่ยคือเป็นอาการที่หนักแล้วล่ะครับเช่นออกซิเจนในเลือดต่ำหรือว่าเชื้อลงปอดอะไรประมาณนี้ เพื่อนคนนี้เนี่ยรักษาตัวมาอยู่ได้สักพักหนึ่ง เหมือนกับว่าอาการต่างๆเนี่ยท่าทีแทนว่าจะดีขึ้น แต่ปรากฏว่ามันแย่ลงครับสุดท้ายครับเพื่อนของคุณเมย์เองเนี่ยได้ขึ้นมารักษาตัวอยู่ในวอร์ดเดียวกับเธอที่เธอทำงานอยู่ เพื่อนคนนี้ออกซิเจนในร่างกายต่ำมากครับ หมอเนี่ยได้ใส่สายสวนปัสสาวะเอาไว้จะได้ไม่ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำและจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เพื่อนคนนี้เนี่ยบอกกับเธอว่ายังไหว ขอไม่ใส่สายสวนนี้ก็แล้วกัน วันนั้นครับเพื่อนของเธอเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ปวดท้องถ่ายแต่ว่าถ่ายไม่ออก จนเหมือนกับว่าเพื่อนเนี่ยเริ่มเหนื่อย แล้วก็วูบคาห้องน้ำไป โชคดีที่ประตูห้องน้ำเนี่ยมันไม่ได้ล็อกตอนนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยเข้ามาหาเพื่อนพอดีก็เลยตามหาจนกระทั่งไปเจอว่ามันนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำตอนนั้นเนี่ยเธอเห็นว่าหน้าของเพื่อนเนี่ยล้มติดอยู่กับที่พื้นก็เลยเรียกนางพยาบาลคนอื่นครับให้ใส่ชุด พี พี อี เข้ามาดูหมอเนี่ยก็เข้ามาใส่ท่อช่วยหายใจ หลังจากนั้นครับเธอเองเนี่ยก็ได้เข้ามาเจาะเลือดเข้ามาเช็ดตัวให้ขอให้อาหารทางสายเพราะเนื่องจากว่าเพื่อนคนนี้ครับเชื้อลงปอดทั้งสองข้างแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย ออกซิเจนในร่างกายของเพื่อนคนนี้ค่อนข้างที่จะต่ำ ขนาดใส่ท่อช่วยหายใจแล้ว ในร่างกายเนี่ยรับออกซิเจนเพียงได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เธอเนี่ยเจอหน้าเพื่อนคนนี้แทบจะทุกวัน เธอเนี่ยอาสาที่จะดูเคสโควิดผู้ป่วยคนนี้ แม้ว่าจะไม่ใช่เคสที่ตัวเองเนี่ยดูแลอยู่แต่ก็ต้องเข้าไป เข้าไปเนี่ยก็จะไปแวะดูอาการครับว่าเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม เธอกับเพื่อนเนี่ยเจอหน้ากันแทบจะทุกวัน จนมีอยู่วันหนึ่งครับเธอไม่ได้ขึ้นเวรคือหยุดไปสองวัน มารู้ทีหลังครับว่าเพื่อนเนี่ยตอนที่เธอหยุดไป หัวใจหยุดเต้น แล้วพี่พยาบาลเนี่ยก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ ปั๊มครั้งแรกเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วก็หยุดเต้นอีกครั้งหนึ่งปั๊มครั้งที่สองเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ประมาณเจ็ดนาทีหัวใจก็หยุดเต้น พี่พยาบาลเลยรีบโทรหาพ่อกับแม่ของเพื่อนครับแล้วก็โทรหาเธอ บอกว่าเพื่อนเนี่ย หัวใจหยุดเต้นปั๊มไปแล้วสองรอบตอนนี้ชีพจรเนี่ยเหลืออยู่แค่สี่สิบสอง พ่อกับแม่ของเพื่อนเธอเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดหัวใจหยุดเต้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องปั๊มแล้วนะ ไม่อยากให้ทรมานให้เขาไปสบาย หลังจากนั้นครับพอเธอได้ยินแบบนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยอยู่บ้าน ก็รีบขับรถเลยแหละครับไปที่โรงพยาบาลโดยทันที ไปถึงเนี่ยก็ใส่ชุด พี พี อี ครับแล้วก็เข้าไปดูเพื่อนไปจับมือแล้วก็บอกเพื่อนว่าไม่ต้องห่วงแล้วนะพ่อกับแม่เนี่ยรับรู้แล้วเข้าใจว่าเหนื่อยมากถ้าไม่ไหวเนี่ยก็หลับไปเลยนะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ยก็มา แต่ว่าพ่อกับแม่ของเพื่อนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาดูได้ครับเพราะว่าในแผนกเนี่ยไม่อนุญาตให้ญาติผู้ป่วยเนี่ยเข้ามา เธอเนี่ยก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้พ่อกับแม่ดูซึ่งในหลักตามความเป็นจริงแล้วครับห้ามถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยแต่เธอจำเป็นต้องฝืนครับเพราะเนื่องจากว่าพ่อกับแม่เพื่อนเนี่ยเขารักลูกเขามากทำได้เพียงแต่ดูผ่านวิดีโอเนี่ยครับในวินาทีสุดท้ายที่ลูกเขานั้นเสียไป ตอนนั้นเองเนี่ยคุณเมย์เนี่ยมองดูชีพจรของเพื่อนในเครื่องมอนิเตอร์เนี่ยเหลือแค่ยี่สิบสอง บรรยากาศตอนนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่เศร้ามากครับนางพยาบาลหกคนเนี่ยใส่ชุด พี พี อี ยืนล้อมเตียงเพื่อนของเขาที่เป็นนางพยาบาลเหมือนกันที่ว่าป่วยเนี่ยนอนอยู่แล้วก็ค่อยๆหลับไป ทุกคนเนี่ยพยายามบอกตลอดเลยครับว่าไม่ต้องกังวลนะไปให้สบาย หลังจากนั้นในชีพจรของเพื่อนของเธอ ก็เต้นช้าลงช้าลง จนมอนิเตอร์เนี่ยมันอ่านค่าเป็นเส้นตรง ทำให้ตอนนี้เนี่ยรู้ทันทีเลยครับ ว่าเพื่อนเนี่ยไปสบายแล้ว แต่คนที่ยังอยู่นี่แหละครับ กำลังจะตายหัวใจเนี่ยแทบสลายเลยแหละครับได้แต่ยืนเกาะข้างเตียงของเพื่อนดูชีพจรที่เต้นเบาๆแล้วดับลงไป หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการทำความสะอาดร่างกายถอดเครื่องแบบถอดเครื่องช่วยหายใจออกให้หมดแล้วก็ร่างของเพื่อนเนี่ยไปใส่ถุงซิป ในค่ำคืนนั้นครับหลังจากที่เพื่อนคนนี้เนี่ยเสียไป วันนั้นเนี่ยเธอเลิกงานมาเธอมาถึงบ้านเนี่ยเธอก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวที่จะเข้านอน ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยคุณเมย์เนี่ยเศร้ามากครับการเสียเพื่อนไปครั้งนี้เนี่ยเธอไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าเพื่อนจะต้องจากไปด้วยอาการอะไรแบบนี้ เธอจำได้ดีว่าวันนั้นเนี่ยกำลังเหมือนกับว่านั่งเขียนไดอารี่ถึงเพื่อนอยู่นี่แหละครับบนโต๊ะทำงาน แล้วเธอเนี่ยฟุบหลับไปที่โต๊ะ ในระหว่างที่เธอหลับไปนี้ ปรากฏว่ามันมีเหมือนกับมีมือนี่แหละครับ มาลูบหัวเธอ แล้วก็มาตบที่ไหล่ครับพร้อมกับกระซิบที่ข้างหูเธอว่า อย่าหักโหมงานหนักนะ ดูแลสุขภาพด้วยไอ้เพื่อนรัก เธอเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ แล้วก็มองไปรอบห้อง เธอไม่เห็นใครแต่เสียงที่เธอได้ยินเนี่ย เธอรู้ทันทีเลยครับว่าเสียงเสียงนี้ มันเป็นเสียงของเพื่อนที่เสียชีวิตไปเมื่อตอนกลางวันนี้เอง มองดูเวลาครับเวลาตอนนี้เนี่ยตีสามสิบสามนาที เธอก็เลยพูดลอยๆไปครับว่าโอเคเพื่อนรักกูรักมึงนะ นี่ก็เป็นประสบการณ์สองเหตุการณ์ครับที่คุณเมย์นามสมมุติเนี่ยได้พบเจอเรื่องราวหลอนๆตอนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลช่วงนั้นเนี่ยคุณเมย์บอกว่าโควิดระบาดหนักมากครับยังไงนะครับปัจจุบันเนี่ยโรคโควิดก็ยังไม่ได้หายไปนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับไปในที่ที่คนเยอะๆอะไรเนี่ยก็สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ตลอดนะครับเวลาหยิบนู่นหยิบนี่เข้าปากเนี่ยล้างมือให้สะอาดก่อนละครับไปจับข้าวจับของอะไรต่างๆเช่นรถเข็นในซูเปอร์อะไรเนี่ยก็พกแอลกอฮอล์ไว้ครับล้างไม้ล้างมือหรือว่าเป็นแบบทิชชู่เปียกเอาไว้เช็ดมืออะไรอย่างนี้นะครับเพื่อลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโควิดที่อาจจะติดตามสิ่งของที่เราไปสัมผัสนั่นเอง ยังไงนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ นับว่าเป็นประสบการณ์สุดหลอนตอนที่เธอนั้นทำงานเป็นนางพยาบาลอยู่ที่แผนก ไอ ซี ยู นี่แหละครับบอกตามตรงเลยครับว่าเรื่องแรกตอนที่เธอเจอว่ามีดวงวิญญาณตามเธอมาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าบางทีแล้วเนี่ย ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตเนี่ยแหละครับ บางทีเนี่ย อาจจะเป็นดวงวิญญาณของคนที่แบบว่าป่วยแล้วก็ตายในที่ตรงนั้นแล้วเห็นว่าเธอเองเนี่ยเป็นนางพยาบาลแล้วก็เลยมาขอความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าอันนี้เนี่ยผมไม่ confirm นะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรแบบนี้ความน่าจะเป็นนั่นแหละครับแม้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับคุณเมย์เองเนี่ยจะไม่ได้เห็นผีออกมาเป็นตัวตัวแบบหน้าตาเละๆสยดสยองอะไรก็ตามแต่ฟังไปฟังมาเนี่ยก็ขนลุกเหมือนกันแหละครับ พี่พยาบาลท่านใดเนี่ยเจอหรือเห็นอะไรแปลกๆหรือมีประสบการณ์สุดหลอนตอนที่เจอในโรงพยาบาลแล้วก็ ส่งมาได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook nuenglc ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่ มีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่มีนางพยาบาลท่านหนึ่งที่ระยองเนี่ยได้ส่งเข้ามา เป็นเรื่องสยองขวัญครับของคนไข้ที่ตายไปแล้วเนี่ย มาหาเธอเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวจริงครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี ถัดๆไปก็แล้วกันยังไงแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกัน ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้นะครับถ้าพี่พยาบาลคนไหนได้ฟังเรื่องราวสยองขวัญอยู่แล้วก็ ก็ขอให้พี่ๆครับโชคดีไม่เจอผีกันนะครับสวัสดีครับ